สวัสดีครับทุกคน นี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย โอ้เขาอ้อมมาเด้อเขาอ้อมมาเด้อ
จริง วันนี้แม่ค้าก็จะมาลงแรงกับท่านชายกันอีกเช่นเคยเนาะ เอ้ยโอ
เขาเห็นแล้ว
้
ปังปังปัง
ตีหนึ่งชายเอ้ย
ยิงสิพี่คิมยิงสิ
ยิงอยู่
อ๋อกระสุนหมดโอ้ย
โอ้ บ่โดนใครสักคนเลย
ว่าอยู่ทำไมยิงไม่ได้กระสุนหมดพี่คิม
ฮะ
กระสุนหมด
อย่าตัวแล้วเนาะกระสุนตัว เอาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ลูกซองทำผิดแล้ว
เอาไม่ได้เก็บกระสุนแล้วกระสุนเยอะอยู่นะ
นึกคิดว่ามันเข้ายังไงเมื่อกี้ โอ้ยปกติมันเข้านะพี่คิมนะพอเรามีปืนอะ
ไอ้ชาย
อุ้ยนี่พี่คิมเอามาเลย
แป๊บ
นี่โอ้โห โคตร เฟี้ยว
แจกโควต้าให้ทีละคน ได้กันทุกคนไม่ต้องรีบได้กันทุกคน
<laughs> เข้ามาแย่งไงอยากได้โควต้ากับพี่คิมไง
ไหนอีกคนนึงวะ
เขาช่วยเพื่อนเรานะ
เออนี่ไง
ยิงเขาสิพี่คิม ยิงอะไรพี่คิม
เดี๋ยวนะ กำลังจะเท่อยู่แล้ว ก็โดนเล่นมาได้
เจ้าไม่ทราบมันยิงยิงยิง
เอากระโดดเอาเล่นมาไปคือ
อ่า
มันวิ่งไม่ไปไงมันเลยกระโดดอยู่กับที่ดึง
ตายแล้ว
โอ้ยคนโหด
คนเขาทำอย่างนี้กันตลอดแหละ <laughs>
เขาก็เป็นกันแบบนี้แหละคนโหดอ่ะ ไม่อับอายใครก็ได้
อ่ะ อายคืออะไรเหรอ
แหมชินแล้วเนาะเรา
ใช่
ชินแล้วไงทุกคน
คำอายคืออะไรไม่รู้จัก